I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดีโหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ลอเรียวกันนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นลอเรียวเซต damage กึ่งแทงนะครับ เซตนี้โคตรดีเลยนะครับผมมันทำให้ลอเรียวเนี่ยลำใน fight ได้นานขึ้นนะครับ เพราะว่ามันอึดขึ้น แล้วก็จ่าย damage ได้มากขึ้นด้วยนะครับผมเซตนี้คือมันเล่นง่ายนะครับ ตรงที่แบบมันจะไม่ตายง่ายเออเพราะว่ามันมีเลือด มีทั้งเกาะกันเวทเกาะกันกายภาพมีเลือดนะ มันทำให้ลอเรียวเนี่ยตายยากมากๆใน fight นะครับ แล้วก็เหมาะกับมือใหม่มากๆด้วยนะ คนที่แบบเล่นลอเรียวแล้วรู้สึกว่ามันตายยากๆเนี่ยก็ลองเล่นเซตผมดูได้นะครับผมมันก็เป็นเซตทางเลือกนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะมาสอนการเดินเกมของลอเรียวใน patch นี้ด้วยนะครับผมวิธีการเล่นลอเรียวใน patch นี้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะมาแนะนำเซตไอเทมรูนพลังแฝงของลอเรียวก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับบูทนะครับก็จะเป็นบูทลด cooldown นะครับผมมันจะทำให้ลอเรียวเนี่ยลำพิ้วมากขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น Orb of the Magi นะครับไอเทมชิ้นนี้เหมาะกับลอเรียวมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะให้พลังเวททั้งหมดเนี่ย สองร้อยหกสิบ นะครับไม่ใช่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะเด้งอีก สอง หน่วย สิบ stack นะครับก็คือเพิ่มมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับก็จะกลายเป็นพลังเวท สองร้อยหกสิบ นะครับราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ให้ลด cooldown มีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ให้เลือดมีอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมถ้าเกิดเก็บครบ สิบ stack จะได้เลือดมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับเพราะฉะนั้นไอเทมชิ้นนี้โคตรตอบโจทย์กับลอเรียวเลยนะครับให้เลือดให้พลังเวทให้ลด cooldown โคตรดีนะครับผมส่วนชิ้นต่อไปนะครับผมจะขึ้นเป็น Medallion of Toil นะครับผมเพราะว่าเราต้องเจอกับ mage ด้วยกัน เราต้องรับ damage กับ mage ด้วยกันไหวนะครับผมทอยชิ้นที่สามเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าทอยเนี่ยให้ต้านเวทให้พลังชีวิตหนึ่งร้อย หนึ่งพัน เลยนะครับผมให้ลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ลอเรียวชอบมากๆนะครับสำหรับลด cooldown นะครับผม ส่วนชิ้นต่อไปนะครับ ผมจะขึ้นเป็น Frost Guard นะครับ Frost Guard ก็ให้อะไรให้ลด cooldown เหมือนกันนะครับ ให้เกราะมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เอามากันพวกกายภาพนะครับผม แล้วก็ให้พลังเวทมา หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม แล้วก็ passive ของ Frost Guard นะครับ passive ของ Frost Guard ก็คือถ้าโดนโจมตีเลือดหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ จะระเบิดน้ำแข็งรอบๆตัวนะครับ ตามพลังโจมตีเวทเรา แล้วก็บวกขึ้นตามเลเวลของเรายิ่งเลเวลเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับ slow หนักมากนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ให้ status เจาะเวทมาด้วยนะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นไอเทมที่เหมาะกับลอเรียลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าลอเรียลเนี่ยเป็นตัวที่กระโดดเข้าไปคุกวงในอยู่แล้วนะครับ Frost Guard เนี่ยมันได้ระเบิดตัวศัตรูรอบๆแน่นอนนะครับผม ส่วนชิ้นที่สี่นะครับ ชิ้นที่อ่ะชิ้นที่ห้านะครับผม ก็จะเป็น Arctic Orb นะครับ Arctic Orb นี่ก็เป็นไอเทมที่ลอเรียลต้องออกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าลอเรียลเนี่ยต้องกระโดดเข้าไปคุกวงในนะครับ มันต้องมีจังหวะที่ได้กดแข็งแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น Arctic Orb เป็นตัวเลือกที่โคตรจะดีนะครับ แล้วก็ให้พลังเวทมา สองร้อยสี่สิบ ด้วยนะครับผม ส่วนชิ้นสุดท้ายที่ผมจะออกเนี่ยคือมันสามารถเลือกได้หลากหลายมาก ถ้าเกิดฝั่งนู้นมีตัวกายภาพ damage หนักๆ เราขึ้นเป็นอันนี้ได้เลยนะครับผม เป็นเกราะสะท้อนนะครับผม เพราะว่าเกราะสะท้อนเนี่ยให้เกราะมาถึง สามร้อย เลยนะครับผม แล้วก็ให้พลังชีวิตอีก หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็สะท้อน damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สร้างความเสียหายเวทนะครับผม โคตรดีนะครับ ไอเทมชิ้นนี้กับลอเรียล เพราะว่าลอเรียลเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องเข้าไปคุกวงในอยู่แล้วนะครับผม หรือถ้าฝั่งนู้นเนี่ยไปมีตัวเวทเยอะๆนะครับ ไกอาเนี่ยก็คือไอเทมที่ดีมากๆสำหรับลอเรียล ไกอาที่ทำให้ลอเรียลนี่ god มากเลยนะครับผม เพราะว่าให้เลือดให้ความเร็วเคลื่อนที่ และที่สำคัญเนี่ย skill ติดตัวของไกอานี่คือดีมากนะครับ ฟื้นฟู เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ สอง วิ cooldown แค่ สิบ วินะครับ มันจะทำให้ลอเรียลเนี่ยเด้งเลือดสู้ได้โคตรดีนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ทั้งกันเวทด้วยกันกายภาพด้วยนะครับ Rock Shield ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า Rock Shield เนี่ยกดเราจะได้เกาะนะครับผมได้ทั้งเกาะต้านเวท เกาะกันกายภาพเลยนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยอึดนะครับผม หรือถ้าฝั่งนู้นเนี่ยเป็นตัวความเร็วโจมตีเยอะอย่างเช่นไฮยาเตะ carry ตีเร็วอ่ะเราออกเป็น Shield of the Lost ก็ได้นะครับ เพราะว่าทำให้เขาเนี่ยความเร็วโจมตีมันลดลงจะจ่าย damage ได้ช้าขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมนะครับแต่เกมนี้ผมใช้เป็นเกราะสะท้อนนะครับเพราะว่าเกราะสะท้อนเนี่ยมันสะท้อน damage เวทด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยจ่าย damage เวทใน teamfight ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ boots นะครับผม boots ในเกมนี้ในช่วงสุดท้ายในช่วง late game เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นบูทต้านสถานะนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าลด cooldown เราพอแล้วนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก rune อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สามสิบเจ็ด นะครับผมก็คือมีไอเทมชิ้นนี้ให้ลด cooldown ไอเทมชิ้นนี้ให้ลด cooldown แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้ให้ลด cooldown คือ สาม ชิ้นที่เราออกมา สาม ชิ้นแรกเนี่ยมันให้ลด cooldown อยู่แล้วนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นบูทต้านสถานะนะครับเพราะว่าผมหลุดจากพวก combo ยากนะครับผมก็เลยใช้เป็นบูทต้านสถานะนะครับแต่ถ้าเกมแล้วเนี่ยฝั่งฝั่งนู้นเนี่ยคือ ไม่ค่อยมีตัว ซี ซี เยอะก็เล่นเป็นบูทลด cooldown เหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่เกมที่ในช่วง late game ผมเปลี่ยนเป็นบูทนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เซตไอเทมที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับในส่วนของ rune นะครับผมผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับผมสีแดงเนี่ยจะเป็น rune เสกนะครับจะให้พลังเวทล้วนเลยจะไม่ให้เจาะเกราะนะครับเพราะว่าพลังเวทเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายจริงได้แรงขึ้นนะครับผมส่วน rune สีม่วงนะครับก็จะเป็นสปิริตห้าเม็ดนะครับผมแล้วก็เป็น Blood Magic ห้าเม็ดนะครับเราจะห้อย Blood Magic มาห้าเม็ดเพื่อจะดูดเลือดนะครับผมมันจะมีเวทแวมไพร์ให้เรานะเวลาจ่าย skill เนี่ยก็จะได้เลือดคืนมาแล้ว Blood Magic เนี่ยให้พลังเวทมาสอง สองจุดสี่ ด้วยนะครับผมค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมส่วน rune สีเขียวนะครับผมก็จะเป็น rune Secret นะครับผม rune Secret ก็เป็น rune ที่เราเรียกต้องใช้อยู่แล้วนะครับให้พลังเวทให้ลด cooldown นะครับผมพอรวมกันเนี่ยก็จะเป็นลด cooldown เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะค่อนข้างดีทำให้เราเรียกเนี่ยพิวในช่วงต้นเกมด้วยนะครับผม rune ก็ประมาณนี้นะครับมาถึงพลังแฝงนะครับพลังแฝงเนี่ยก็จะเป็นพลังแฝงนี้เลยนะครับเป็น Devil นะครับผมพลังแฝงรองเนี่ยก็จะเป็นอ่าต้านสถานะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลอเรียลเนี่ยต้องใช้นะพลังแฝงนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยพิ้วขึ้นนะครับเพราะว่าเราออกเป็นบูทลด cooldown แล้วไงถ้าเกิดเราไปใช้พลังแฝง damage อีกเนี่ยคือมัน damage มันแรงจริงแต่ว่าคือเราโดน ซี ซี แล้วมันจะหลุดจาก ซี ซี ยากอ่ะผมก็เลยแนะนำเป็นพลังแฝงเนี่ยจะดีนะครับผมส่วนพลังแฝงสีฟ้าเนี่ยก็เป็นตัวแข็งนะครับผมแล้วก็เป็น Gunslinger นะครับถ้าไม่ใช้ Gunslinger เนี่ยก็ใช้เป็นเมนนินคิวก็ได้นะครับผมก็เคลียร์ creep เร็วดีนะครับผมสำหรับพลังแฝงเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ใกล้จะ สี่หมื่น sub แล้วนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามานะครับหรือใครที่ดูมาผมมาหลายๆคลิปแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คลิปเนี่ยลงทุกวันนะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม
รับสู่ อาร์ โอ วี
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมแล้วก็มาอยู่กับลอเรียลนะครับผมเชื่อว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่หลายๆคนรอคอยจากช่องเรานะครับผมเราก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมลอเรียลก็เป็น mage อีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเล่นเก่งเลยผมไม่คิดว่าตัวเองเล่นลอเรียลเก่งเลยนะครับผมก็แค่พอเล่นได้เฉยๆนะครับแต่แบบก็ทุกคนก็ชอบอวยผมไงผมก็เหลิงนะครับผมก็เลยคิดว่าแบบผมเนี่ยก็ยังเก่งแหละแต่จริงๆก็ไม่เก่งหรอกผมก็รู้ตัวนะครับผมโอเคจังหวะนี้เราเคลียร์กลางได้นะครับผมเราก็ว่างนะครับเราก็อาจจะเดินบนนิดหน่อยก็ได้นะครับถ้าเดินไปเหมือนมีไฟก็ดีแต่อย่างนี้คือโดนแน่ลึกขนาดนี้ก็โดนนะพี่ทอนต้องเสีย flick เสีย flick แล้วไงแล้วตามตามแบบสุดใจนะครับผมก็ได้ first blood โอ้โหได้ first blood นี่คือแบบโคตรฟินเลยนะครับผมเราเรียก first blood นะช็อตนี้ก็เดินไปเลยครับไม่ต้องกลัวแรดนะครับผมถ้าเกิดแรดมันต่อยนี่คือใส่ได้เลยนะครับตัวเรามันสู้แรดได้นะครับผมถ้าแรดยังไม่สี่นะฮะ โอเค เพื่อนก็มาแท็กกลางด้วยนะครับผมก็ หยอกนิดนึงได้ไหมไม่ถึงวะงัดเราวะงัดแล้วไงเวเลสเรามาดิ เฮ้ย flicker ทุกคนกลัวมากนะครับดูดิเขางัดเราแบบ อะไรอะ ใช้มา skill แล้วเลือดเต็มเหมือนเดิม <laughs> โอเคผมคงไม่ไปนะ หรือว่าจะเดินไปนิดนึงนะครับเดินป่วนๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไรเราค่อยขึ้นไปตอนเวลสี่ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเคลียร์กลาง wave นี้เราสี่แน่นอนพอเราสี่ไปขึ้นไปแบบไปเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมเออไปเซอร์ไพรส์สี่เลยครับลำแบบโหดๆไปเลย เรียบร้อยแล้วเวลสี่ก่อนแรดนะครับผมแรดนี่ยังคือยังงมอยู่เลยนะยังแบบยังแท็กอยู่เลยนะครับผมเราไม่ต้องรีบนะครับเราวนๆแถวนี้ก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินขึ้นไปเนี่ยเขาอาจจะเห็นนะครับแต่ช็อตนี้เดินได้เลย ก็กด ulti ไปเลยสิครับก็ลำไปเลยสิครับผมก็ลำไปเลยสิครับในป้อมก็ไม่เว้นเลยเหรอ ในป้อมก็ไม่เว้นเลยเหรอเลียวตะก็โหดเกินไปไหมนี่แน่ตุยไปนะ นี่ไงเวลสี่มาปุ๊บมาเซอร์ไพรส์เลยนะครับผม เนี่ยวนๆอยู่แถวตรงนี้ก็ได้อยู่อยู่พุ่มเนี่ยถ้าเกิดคือมันคือถ้าฝั่งนู้นเนี่ยเขายื้อยื้ออยู่หน้าป้อมนะครับเราก็ไม่ก็ยังไม่เดินไปแต่ถ้าฝั่งนู้นเนี่ยคือออกมาจะจะจะมา fight แล้วอย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถเดินไปได้เลยนะครับผม ก็แย่ๆหน่อยนะครับผมต่อต่อเข้าไปนะครับเพื่อเราได้มังกรมาด้วยนะครับผม เก็บพยาบาลหลังป้อมนะครับพยาบาลหลังป้อมนี่คือให้ mana เยอะมากนะครับแล้วตัวของลอเรียลเนี่ยคือมันเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะนะครับผมพยาบาลหลังป้อมนี่ถ้าเกิดทีมใครมีลอเรียลนี่ก็เก็บให้ลอเรียลหน่อยนะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับ <laughs> โอเค เราเดินไปปิดบนได้นะครับผม ถ้าเกิดเขายัง ไม่เห็นผมแล้วเขายังไม่ถอยนะก็โอกาสโดนอาญาเห็นผมแล้วนะผมต้องรีบเล่นนะครับ ปึ๊บอาญามันขี่ว่ะ โอเคก็น่าจะปล่อยเขาไปนะครับโอ้โหเจ็บอยู่ อู้เจ็บอยู่นะครับผม warp ก่อนก็ดี ผมคิดว่าเกมนี้ผมน่าจะต้องเล่นเป็นเซต เซตออกของแท้งเลยว่ะ damage กึ่งแท้งอ่ะผมคิดว่า damage เกมนี้ไม่รอดทุกคน คือทอนก็ยิงแรงนะครับแรดก็ combo แรงนะครับลูกนี่คือยิงใกล้ๆโคตรแรงนะครับแบทแมนก็ combo แรงนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องออกของแท้งด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นออกออเดอร์มาเจเสร็จผมจะขึ้นเป็นทอยเร็วเลยนะครับผมเพราะว่าเอามากัน combo แรดโอ้โห แรงไปเป้าเองอ่ะเองก็เล่นแรงเกินก็ให้กลับบ้านเลยนะกลับก็ได้ โทษโทษอาต้าโทษโทษนะครับผมโอ้โหข้างบนกระจุยทุกคน มันเอาบนผมยับเลยว่ะแล้วผมไปก็ไม่น่าจะปิดทันอ่ะเดินต้มเตี้ยมอย่างเงี้ย เจอแบทแมนว่ะ เอาไหนว่าแบทแมนมันกดหายตัวนะมันกดหายตัวนะเตรียมรอรับแรงกระแทกได้เลยเรามีวีคนะครับผม เข้ามาเด เข้ามาแล้วนะ โอเค ไม่โดดใส่ผม ผมก็โดดใส่คุณนะดิครับแบทแมน แบทแมนก็ต้องกลับไปนอนที่บ่อนะเพื่อน เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะผมไม่เดินไล่สุดนะ ผมผมจะเข้าไป skill เสร็จ แล้วผมก็เดินกลับมาที่วง เดินกลับมาที่วงเพื่ออะไร แค่ skill หนึ่งกับ skill สองมัน cooldown เร็วนะครับผม และเราก็โดดเข้าไปไล่เขาต่อนะครับ แล้วก็วนกลับมาที่วง แล้วก็กระโดดเข้าไปไล่เขาต่อนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับทำให้ skill เราเนี่ยวนกลับมาได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายืนใน ulti เนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองจะ cooldown เร็วนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยนะครับ เวลาเล่นลอเรียลนะฮะ ได้บนได้ปะ แต่น่าจะได้ป้อมแล้วนะครับผม แรดเดินมานะครับ ก็ต่อเลือดแรดไปนิดนึงนะครับ โดดหลบ ulti ทอนนะครับผม อย่าไปโดน damage เยอะนะครับ เรามี Phoenix Tear นะครับ เวลาเรา level up เนี่ยเลือดเราเด้งนะครับผม แบบดูดิเลือดเด้งมานะครับ ตอนแรกเลือดแบบไม่เต็มนะ โอเค ก็น่าจะถอยนะครับผม ได้ป้อมกลางด้วยนะ แรดมาเสียเวลาอยู่ข้างบนนะครับ คีย์ตัวนี้ผมจะไม่ตีนะ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ ต่อยแล้วเหรอแรดอันนี้คือต่อยผมปะเหรอ ไม่ค่อยเจ็บเลยดิแรดผมมีกันเวทแล้วไง มันก็เลยไม่เจ็บอ่ะ ก็เอาหน่อยปะล่ะ ก็เอาหน่อยปะล่ะแรดเฮ้ย เอาแรงกว่านี้หน่อยดิ รู้สึกไม่เจ็บเลย เอ้ย แต่ก็เริ่มเจ็บแล้วนะ ก็เริ่มเจ็บแปลกๆ อุ๊ย ก็ไม่ได้เจ็บนี่นาคิดไปเอง <laughs> ผมว่าสายนี้คือแรดน่าจะปวดหัวนะ combo ผมไม่ตายแน่นอนอ่ะ ผมบอกเลย ก็สวนไปเลยสิครับ ก็สวนไปเลยสิครับ รออะไร ก็ใส่ครับ ก็มีเกาะแล้วยังไง อาญา อาญา อาญาจะไปไหนแล้ว เฮ้ย หนีเก่งยังอ่ะ ไอ้ลูก ยังจะไปฆ่าเพื่อนผมเหรอ มันฆ่าไม่ได้ดิ ผมยังอยู่อะ เออ เราไปกดดันแบทแมนหน่อยปะ ไล่ๆที่เขาหน่อยนะครับผม ตอนแรกมันเอาผมแรงจัดเลยนะ มันมาใส่มันคือคือคือเล่นแรงอะ เออ คือไม่เล่นเบาๆ คือเล่นกันก็เล่นแรง อย่างนี้ก็ก็ก็ฟ้องครูนะ ไม่เล่นด้วยนะ บอกเลย ถ้าเล่นแรง <laughs> เกมตอนนี้คือก็เป็นของเราอยู่นะครับ โอ้โห พี่ทอน พี่ทอนก็ยิงแรงไปละพันห้าเลยเหรอ เกมวันนี้ก็เป็นของเราอยู่นะครับผม เราพยายามคุมเกมไว้นะครับ พยายามอย่าพลาดแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดพลาดมาผมโดน shutdown ไปก็ห้าร้อยอะทุกคน ชิล <laughs> เอาบูหน่อย ขอบูเลยแวน ขอร้องกับแวน ผมไม่ให้กันเลยนะ ใจร้ายใจดำเกินไปเปล่า รอทอนนะ ผมคิดว่าทอนไม่น่าเดินเข้ามา ถ้ามันเดินเข้ามาคือมันก็ประมาทสุดๆอะ แต่มันไม่เดินหรอกทุกคน ถอยถอยหน่อยนะครับผม เขาหายหมดนะ เราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม เราอย่าเอาความกล้าเข้าสู้นะ ความกล้าเข้าสู้ก็เท่านั้นเลยทุกคน มันตายอยู่ดี <laughs> ถ้าเกิดเขาลุมเยอะนะครับผม ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็น Frost Guard นะครับ Frost Guard นี่คือให้พลังเวทด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้แล้วต่อยแล้วเหรอ ไม่เจ็บเลยดิ ฟอสการ์ดนี่คือจะให้พลังเวทด้วยให้เกาะด้วยนะครับเอาเกาะมากันพวกกายภาพนะครับผมแล้วก็ให้ลด cooldown ดีมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดโดนความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะระเบิดน้ำแข็งนะครับสร้างความเสียหายเวท นะครับผมโคตรดีเพราะว่าเราเนี่ยกระโดดเข้าไปหาอยู่แล้วนะครับผม เพื่อเราต้องการที่จะกดดันหน้าบ้านเหรอเพื่อน เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมได้ที่ทอนยิงมานะครับผมผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บนะครับเอาแล้วยังไงเอาไปเลยแล้ว กลับไปเกิดที่บ่อเลยเฮ้ยอย่างนี้เล่นได้นะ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 ก็ต้องฟิกนะก็ต้องฟิกนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโหมันติด stun แล้วผมก็ไม่กดแข็งคือ skill สองผมมาเว้ยแต่ว่าผมโดน stun พอดีเว้ยแล้วช็อตนี้ผมไม่งกแข็งก็รอดนะครับแต่แบบ skill สองผลมาแล้วไงทุกคนเห็นปะแล้วแต่มันกดไม่ได้มัน stun พอดีไงไอ้แบทแมนมาทำผมเสียทรงเลยทุกคน เพื่อนเรากำลังนัวอยู่นะครับผม เราเดินมาแล้วเพื่อนรอเราหน่อยได้ไหมอยากเล่นด้วยจังเหงาอ่ะ <laughs> ดันบนดีกว่าดันบนดีกว่าดันบนดีกว่า เราไปแวะหาลูกหน่อยอ่าจานลูก ผมก็อ้อมดิครับอ้อมดิปะมันอยู่ในป่ามันอยู่ในป่าแน่นอนมันกำลังเลาะป่า ชึบนั่นไง รอ เรียบร้อยโดนทะโลเข้าไปกลับยังไงดีกลับยังไงดีสู้ดิมันก็สู้อะดิ ก็สู้ไม่ไหวอะดิมันสองหนึ่งอะดิพี่ลูก ก็แบบต้องสู้แหละก็ต้องเอาตัวรอดนะครับผม <laughs> โอเค ขอบูเลยแล้วกันฉันขอ buff นะขอบคุณ เพราะว่าเวเลสเนี่ยคือมันไม่ใช้บูอยู่แล้วนะครับตัวมันไม่ใช้ mana นะครับ ก็ใช้ ulti ไปเลยนะครับผมมันจะได้แบบ ฆ่าเร็วๆนะครับ ulti มันก็ค่อนข้าง cooldown เร็วนะครับผมสำหรับ ulti ของลอเรียล โอเคมีบูแล้วก็ฟินนะครับ mana ก็จะไม่มีวันหมดนะครับผมก็จะแบบกระโดดลำได้แบบ เข้าบ่อยบ่อยขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มโอกาสการตายด้วยนะครับผม <laughs> เพราะว่ามีมีบูแล้วมันเหมือนมันมีพลังอ่ะเออมันต้องเข้าไปลุยอ่ะ <laughs> โอเคฟอสการ์ดเรามาแล้วนะครับ แบทแมนยังไงช็อตนี้ก็ตูมเข้าไประเบิดเข้าไปดีเรียบร้อยเอาไอตัวนี้อืมมันขี่มันขี่พอดีแล้วยังไงอ่ะแรด โอเค ก็ได้เท่านี้นะอุ้ยสเปซแรงจังอ่ะทอน ออกตัวแข็งก่อนเลยทุกคน ตัวแข็งแต่ไม่ได้กดเออมีไว้ทำไมมีไว้ประดับนะฮะ <laughs> ยียวนเขาหน่อยนะครับผมแบบยั่วยุเขาหน่อย เออยั่วหน่อยยั่วหน่อย ต่อยเห็นสิต่อยเห็นสิ ก็มาดิทอนก็มาดิทอนอุ้ยมันฟิก ถ้ามันไม่ฟิกมันโดน skill สองผมแล้วเอาช็อตนี้ทอนตายแน่นอน ผมบอกเลย อะไรอะอะไรอะมาดิลูกก็มาดิลูกก็มาดิลูกลูกก็มาดิลูกเฮ้ยมันไล่เพื่อนผมคือมันไม่สู้ผมเลย แรดเอาหน่อยแรดออกแรงเลยแรดออกแรงหน่อยเว้ยเพื่อนเออกดแข็งหลบทอนไป ออกแรงหน่อยเว้ยวัยรุ่นเออเอาดิมาดิเอามาดิเอามาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ <laughs> อู้โคตรมันสายนี้แบบมันถึกแล้วมันก็มี damage ด้วยอ่ะ เออตายยากดีนะครับ เพื่อนเราตายกันหมดเลยทุกคน <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะที่เราจะโยนเกมกันอะวัยรุ่นใจเย็น เอาบูก่อนครับ late game มาผมก็ยังคิดว่าทีมนู้นก็ยังเก่งอยู่นะครับเพราะว่าเขามีทอนไง ทอนสามารถไหลหมดหมดคือหมดทีมได้เลยนะครับผมก็ต้องเล่นระวังหน่อย เอามาดิแรดมาดิแรด แรดนี่คือผมไม่กลัวเลยนะเอาจริง ไม่มีคำว่ากลัวเลย ได้ปะอ๋อไม่ได้หรอกทุกคน damage มันไม่พอ damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นอะ อ่ะ ต่อยแบบต่อยผมทอยยังผมทอยผมยังไม่หายเลยนะแล้วต่อยอะ โล่ผมยังอยู่เลย <laughs> แบบต่อยไม่เข้าเนื้อเลยอะ <laughs> ถือเกิน ลงไปรับพี่ลูกหน่อยไหม เอาหน่อยไหม ย้ายพี่เขากลับบ้านเลย พอเลยบอกเอา พอเลยบอกให้เอาอะไรวะเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ดูอ่ะ เอา dark เหรอ ผมจะเอาไอ้ลูกก็เด เรียบไอ้ลูกหายว่ะ ไปดัน creep มาก่อนเดี๋ยวทุกคน แต่จริงคือเราตี dark ก็ดีนะครับเพราะว่า ลอเรียลนี่คือ buff dark โหดจัดนะครับผม โอเคชิ้นต่อไปเป็นเกราะสะท้อนนะครับผม ลีลาทำไมเอาแล้วเริ่มมีการหัวอุ่นกันแล้วนะครับผม หัวเริ่มจะหยุดอุ่นๆกันแล้วนะ เล่นเริ่มไม่พอใจพี่เขา เรา warp กลับบ้านก่อน เราต้อง warp กลับเพื่อจะไปกันกลางนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกันไหวหรือเปล่านะ แต่น่าจะไหวนะครับผมฟอเรโนบอกว่าแพ้ นะครับสงสัยไม่อยากชนะ <laughs> ก็เลยบอกว่าแพ้ไปซะ อะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ใช้ skill หนึ่งต่อต่อไปนะครับรอให้แบบเขาจ่าย skill สำคัญอ่ะเราถึงจะเราแบบจะกระโดดสวนได้นะครับผม มึงดูป่าเอาแล้วครับทีมเราเริ่มไม่เป็นมิตรกันแล้วนะครับผม เริ่มมีปัญหาเบาแว้งกันแล้วนะครับปยอ ประยุทธ์เอ้ยไม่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 เปล่าเปล่าครับเปล่าผมไม่ได้พูดอะไรนะ เออเออ <laughs> ผมไม่ได้พูดอะไรนะแค่แค่แค่เขากลับมาที่เกมนะครับผม อ่าเขาน่าจะเอา dark กันนะครับผม ก็ไปสมทบสักนิดนึงนะฮะ เพื่อนน่าจะบวกกันอยู่นะครับผมเรามาแล้วเพื่อนโจมตีต่างเพื่อนแบบโจมตีสุดพลังมาดิลูกเอาเปล่าลูกเอาเปล่าเอาลูกเอาเปล่า มาดิครับเฮ้ยมึงกั้นอะไรเนี่ยเออมามาเอ้ยกดกดกดแข็งไม่ติด ไอ้ผมโดนอะไรวะโดนลูกกระแทกทีนึงแล้วก็โดนแรดเหรอ โอ้โหผมว่าผมต้องใช้บูทไอ้นี่แล้วว่ะบูทต้านสถานะแล้วนะแต่ฟอร์เรนก็สู้ชีวิตอยู่ทุกคน อ่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดนะครับผมตอนนี้ จะเริ่มเฮฮาไปได้แล้วนะครับมันตึงเครียดแล้วนะตอนนี้ แต่ก็สู้ๆนะเพื่อนฟอเรนบอกว่ามานะครับบอสบอกนะบอสสั่งนะ บอสสั่งก็ต้องไปนะคือใครไม่ไปก็เตรียมโดนด่านะ <laughs> ไม่รู้แหละผมไปคือผมรีบไปก่อนนะเดี๋ยวฟอเรนมันจี้ผม พอทีนะเพื่อนฟอเรน โอเค เอายังไงเพื่อนจะทำอะไรดีเฮ้ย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 ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะก็ใส่ดิครับก็ใส่ดิครับเอ้าฟอเรนแย่งได้ด้วย โอ้มันไปไหนน่ะไม่ได้ว่ะทุกคน ไอ้ warp warp คนหนึ่งได้ไหมเพื่อน ไอ้แบทแมนมันตีอยู่นะโอเคสวย ผมจะรีบดันกลางเข้าไปนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะจบเกมได้แล้วแหละฝั่งนู้นน่ะคุมกันไม่ไหวนะ มีทอนคนเดียวคือไม่น่าจะกันไหวอะ และมันก็กันบ้านไม่ค่อยดีนะครับ มาดิก๊อตเรามาแล้วอะแหวน stun ไปหนึ่งทีนะครับผม ก็ค่อยๆเล่นนะครับเราต้องชัวร์ที่สุดนะครับผมเล่นห้าวไม่ได้นะ ต้องรอเขาพลาดก็ได้หรือแบบเพื่อนเพื่อนเข้าแล้วเราเข้าอะไรประมาณนั้นอะ เพื่อนเข้ากลางแล้วตอนเนี้ย ผมก็ไปนวดหน่อยนะครับผม ไปล้ำหน่อยไปล้ำหน่อย กดดันทอนนะ กดดันทอนนะครับทอนไม่ต้องเล่นกดแข็งหลบแบทแมนมาดิแบทแมนแบทแมนตุยตุยก่อเกิดมาก็ซ้ำดิก็โอ้โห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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มาดิค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆจ่าย skill ไปนะครับ ulti กำลังจะมานะครับแบทแมนเข้าขวานะครับผม walk เข้ามาแล้วนะครับ เรารอใส่แบทแมนแบทแมนมาก็ก็โป้งแล้วเราก็โป้ง ตายไหมตายครับตายครับตายครับเหลือสองผมไล่เหลือสองแล้วผมไล่เพื่อนตีบ้านเลยเพื่อนตีบ้านเลยเพื่อนเราไล่ให้อยู่เราไล่ให้อยู่วัยรุ่นเออสวยดีครับก็ <laughs> ก็ จี จี นะครับผมเกมนี้ เอ็ม วี พี ก็เป็นเรานะครับผมทำ damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็รับ damage ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โหทำ damage เยอะอยู่นะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม <laughs> โอเคก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเซตนี้นะเซตล้อเลียนแบบเซต damage กึ่งแท้งนะไอ้ใจเย็นดิเพื่อนฟอร์เรนนายถูกใจเหรอ <laughs> ก็เซต damage กึ่งแท้งนะครับมันค่อนข้างดีเลยนะครับผมมันทำให้เราเนี่ยตายยากขึ้นนะครับสังเกตผมใน fight ปะผมจะตายยากนะแต่ที่ผมตายสองตัวเนี่ยคือผมไม่ยอมกดแข็ง ไอช็อตแรกอ่ะคือผมโดน stun เว้ยเลยกดแข็งไม่ได้ช็อตที่สองก็โดน stun อีกโดนต่อซีซีอีกเลยกดแข็งไม่ได้ถ้าเกิดกดแข็งได้ทั้งสองช็อตอ่ะคือผมตายศูนย์อ่ะผมคิดว่าผมน่าจะรอดแล้วสวนแล้วสวนได้นะครับผมผมก็เลยเปลี่ยนมาออกเป็น boost ต้านสถานะตอนช่วงท้ายเกมนะครับเพราะผมคิดว่า boost ลด cooldown มันไม่ค่อยจำเป็นแล้วเพราะว่าลด cooldown เราเนี่ยเยอะแล้วเอ้ยจี้จังเลยล่ะฟอร์เรนใจเย็นๆคนเขาสรุปอยู่เพื่อน <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผมถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ยมันซีซีหนาจริงๆเนี่ยเราก็ได้เป็นบูต้านสถานะนะแต่ฝั่งนู้นเนี่ยซีซีอ่ะคือมันไม่ได้หนานะแต่ว่าแรดกับแรดคือแรดกับลูกอ่ะมันน่ารำคาญนะครับแรดมันเป็นตัวที่ต่อ combo แล้วมันยาวไงเออแล้วบูธต้านสถานะเนี่ยก็เลยแบบค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับเกมนี้ผมก็เลยเล่นเป็นบูธต้านสถานะตอนช่วง late game นะครับเดี๋ยวต้นเกมก็เป็นบูธลด cooldown นะครับผมก็ลองเอาไปเล่นดูตามกันได้นะครับสำหรับเซตลอเรียลกึ่งแทงนะครับผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ